คลิปนี้เราจะมาทำหนังสือตุ๊กตากระดาษกันค่ะ สั่งซื้อมาจากในแอปส้มค่ะ ส่งมาจากจีนเลย แล้วราคาที่ได้คือดีมากๆเลยราคาเป็นช่วง flash sale พอดีในราคา ยี่สิบ บาทค่ะ มีใยสังเคราะห์สกอตเทปแล้วก็กาวสองหน้า รูปตุ๊กตาแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆค่ะ ปริ้นออกมาเป็นกระดาษ เอ สี่
ตัดตัดตัด ตัดก่อนนะคะ ให้ตัดแผ่นไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะตัดประตูก่อน ประตูอันดับแรก ได้แล้ว
อ่ะ เราก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะ ประกบทิ้งไว้ก่อนนะคะ โอเค อ่ะ ต่อค่ะ
หนูทำไมถึงต้องถ่ายรู้ไหมอุ้ยเพราะว่า พอพอไปพอตัดหน้านี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ตัดสองอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็เอาไปประกบกัน อันนี้อันแรก อันนี้อันแรกไปข้างหลังอันนี้ โอเคหนูเข้าใจแล้ว
ให้เทนชีตัดส่วนต่างๆของห้องนะคะ ส่วนแม่บีก็มาทำสันหนังสือกันค่ะ สันหนังสือจะมีให้สองชิ้นนะคะ ก็คือจะเป็นด้านนอกและด้านในค่ะ ตัดออกมาก็ใช้กระดาษกาวแปะนะคะ แล้วก็ประกบกันค่ะจากนั้นเราใช้กาวสองหน้านะคะ มาแปะในส่วนของด้านในค่ะ เราจะทำปกหน้ากันแล้วนะคะเรียบร้อยค่ะ สำหรับส่วนของปกหน้า เย้ ได้หน้าปกแล้ว
ไหน
อ่า พอเราได้หน้าปกแล้วนะคะ เราก็มาเป็นด้านในห้องนอนแรก แผ่นแรกเลยจะเป็นห้องนอนค่ะ เดี๋ยวเราไปติดกระดาษกาวกัน มาติดกาวสองหน้าค่ะ แล้วก็นำใยสังเคราะห์ยัดไปนิดหน่อยนะคะ ให้หนังสือมีความนุ่มๆค่ะ แล้วก็แปะเข้าไปเป็นเล่มได้เลย ตัดอุปกรณ์นะคะ อันนั้นเลยค่ะรองเท้า ตัดรองเท้า ตัดตัว แล้วก็ตัดอาหารนะคะ โอเค
อันนี้ด้วยนี่ด้วยนี่ค่ะ
สบู่
นี่นะคะเครื่องอาบน้ำ
อ่ะ เดี๋ยวแม่มาแปะสมุดต่อนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาอุปกรณ์ใส่ลงไป ไม่สนิทเลย ตัดกระดาษ ไม่ตรงนะคะ มันก็เลยแปะออกมาเบี้ยวๆแบบนี้
อืม
เย่ อ่ะ เดี๋ยวไปตกแต่งให้สวยงามก่อนนะ
เดี๋ยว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  ลืมค่ะ
อะไรคะ
อืม
อ๋อ แปะตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค ห้องนอน ใช่ไหมคะ อันนี้ห้องอะไรไม่รู้
ห้องนอน ห้องห้องห้อง
อันนี้ก็ ตู้เย็น โต๊ะกินข้าว แล้วก็โต๊ะเขียนหนังสือ อันนี้ก็เป็นห้อง
ห้องน้ำ
ห้องน้ำยืนแปรงฟันกระจก ตัวนี้ก็ห้องอาบน้ำนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นห้องแต่งตัว
ห้องเสื้อผ้า
โอเค ลองหามาเล่นกันดูนะคะ